ทุกคนครับ คนเราย่อมมีความฝันนะครับ ส่วนผมเนี่ยอยากจะเป็นนัก ยูทูบเบอร์ สตรีมเมอร์ และ ครีเอเตอร์นะครับ ผมก็เลยมาเลือกใช้ iPhone 16 Plus คือความแตกต่างของ 17 เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย ไม่แตกต่างอะไรเลย เพียงแค่ว่ากล้อง 3 ตัวกับ 2 ตัวเท่านั้นเอง ไอชิป 18 แล้วก็ iOS 20 เหมือนกัน คือจะอัพระดับจาก 15 จะตาม 16 ไม่ทันแล้วนะตอนนี้ โอเคนะครับ ผมก็เลยมาเลือกใช้ 16 ในราคา 32,900 กว่าบาท แตกต่างอย่างเดียวก็คือกล้อง 3 ตัวกับ 2 ตัว แต่รายละเอียดทั้งหมดทุกอย่างในตัวเครื่องเหมือนกันเป๊ะหมดเลยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นGoPro 12 นะครับ Hero Black เครื่องนี้ผมรับมาอยู่ที่ 16,000 เท่ากับผมลงทุนในรอบนี้ก็คือเกือบ 60,000 ครึ่งแสนแล้วนะครับ ฝากท่านผู้ชมฝากกดติดตามช่องผม แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูสนุกสนุกเพลิดเพลินนะครับ หวังว่าทุกคนจะกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ